เร็ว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  โอ้โหมันหนักแบงค์หรือหนักอะไรเนี่ย มันเดินลำบากจังเลย
พวกท่านหนีไม่รอดแน่
เฮ้ยไอ้ยอดระวังอย่ายังอีกเนี่ย ยังอีกอย่าไปหลอกล่อมันเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ถีบหน้าให้ละ
เฮ้ยทำไงดีอะ
หนีไม่รอดแน่
ตกในวงล้อมแล้ว
มีคนนึงช่วยได้
วิ่งฟ้า
ใครอะ
สุธยา สุธยา
กลับมาหาพ่อเดี๋ยวนี้
ใช่
ปล่อยพวกเขาไปเถอะเบคะ
สนธยาดวงใจ
ใช่
ทุกคนฟังคำเราให้ดี หากใครพาเราสายยานกับสุโขทัยได้กลับไปจะให้แต่งงานกับดวงใจ
ผมก็ได้ไม่เอา
โห
ยอดตามมา
แม่งลุกเหมือนไปตีวอลเล่เลย
เข้ามา
สุดยอด ระวังตัว ไอ้นี่มันใหญ่โอ้โห ระวังระวัง ทำไมไม่กระเด็นวะ
เข้ามา ไอ้ชอบกันไป เฮ้ย
ระวังระวัง
นี่มึงมีแค่นี้เหรอ
เหลือคนเดียวแล้ว
ดวงใจ
เหลือลูกหมาตกน้ำละ
ระวังตัว
มันเจ็บพ่ออย่างนี้นะ
อะไรล่ะพ่อคุณ
อ๋อขออิงไฟอุ่นๆเลย
เจ็บพ่อ
เป็นคนที่ แพ้ความหนาว
ปล่อยเสด็จพ่อเราไปเถอะ
ไม่ต้องข้ามแล้วเอาน้ำแข็งใส่ตัวมันก็ตายแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก แม่ทำเป็นหนาวทีนั่นชวนลงอ่างไม่เห็นอยากหนาวเลย เฮ้ยอ้วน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 
แหม่ เฮ้ยดีมากเก่ง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมวะเข้ามาเลยเข้าใจมี
เอาเฮ้ย เฮ้ย พวกเดียวกัน
อ้าวเอ้ย
เฮ้ยระวังตัวเอ้า
ขวางทางเขา จะไปรับรางวัลอีกหน้ามืด
นี่พวกเดียวกันโอ้โหตีสมองไหลเลยเนี่ย แล้วมันจำได้ไหมเนี่ย
ตีซะผมแปร่เลยดู
สุดยอดเลยเพื่อนเก่งมาก เป็นไงรู้สึกยังไง ชอบ
ขอบคุณมากครับ เฮ้ย
โอ้โหไม่ มันไม่ลืม
แป๊บ
เป็นไงโอ้โห
แป๊บ
สุดยอด
แป๊บ
นั่น
เป็นไงชาวแสนหมี
เออ
ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ยกพวกมาอีกสิวะแป๊บ
โอ้โห
แป๊บ
แม่
แป๊บ
จริงๆเมื่อกี้ยังหงอยอยู่เลยคึกอีกแล้วแอบไปดูดม้าที่ไหนมาล่ะมึงอะ
เฮ้ย
ดูใจ
ไม่มี
ขอได้ช้ำเจ้าค่ะ
ให้แต่งงานแล้ว
พระองค์เนี่ยทรงตรัสว่าอะไรพระเจ้าค่ะ
เอาเราบอกไว้ว่า หากใครพาเราสายกับสุโขทัยได้กลับไป จะให้แต่งงานกับดวงใจ
ฮะ
แป๊บ แล้วจริงเข้ามา
โอ้โหโอ้โห
เข้ามา เข้ามาเลย
มีท่าด้วย
เข้ามาเข้ามา
ไอ้นี่เดี๋ยวนี้ท่าเยอะ
องค์หญิงนี่เพ่นมาก
ขอมั่ง
รับแล้วรับเล่ารับเล่าหรือ
เอาวันเกิดเขา
สาครับเอาเดี๋ยววันเกิดน้องบิ๊กครับ 1 กุมภา
น้องสาวให้รางวัลพี่สาวเหรอ
อ๋อ
วัดสัมปทวนในครับโหลดฉะเชิงเทราครับน้อง
ขอบคุณครับ
ใกล้ใกล้ครับใกล้
ยังไม่โตเลย
ไม่ไกลครับ
แม็กมาซะสวยเลย
สุดยอดเพื่อน
มาเดี๋ยวเข้ามา
แต่ยังไม่ลืมท่า
เข้ามา มึงไม่มา
ถ้าเกิดใครทำชนะพากลับไปเมืองได้จะได้แต่งงานกับดวงใจ
แต่งกับดวงใจถูกต้อง
แต่งงานกับดวงใจ
และพงพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย
เราพูดเล่น
อ้าว
เอ้า
โอ้โห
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 ใครก็ปล่อยลมเหรอ
กูอยากตายว่ะ
เปลี่ยนไวจัง
หงอยอีกแล้วกูบอกแล้วมาดูดขึ้นแป๊บเดียว
เฮ้ย
พระเจ้าแสนหวีกลับมานี่ก่อน ก็อยากตายว่ะ
พระองค์ท่านเป็นกษัตริย์ตับแล้วอยากคืนคำหรือพระเจ้าค่ะ
ตัดแล้วอย่าคืนคำ
ลิ้นแข็งแล้วมึงอะ
เราพูดความจริง โอ้โห
เฮ้ยแป๊บ ไอ้ชาวแสนหวีมึงรู้จักกุศลธยาน้อยไปซะแล้ว
เอาแล้ว
มันต้องเจอหมัดตุ๊กแตนะ
แป๊บแม่โอ้โห
โอ้โหนี่ลิเกต้องลำงี้ครับ
นี่วันเกิดทีไรบ้าทุกทีเลย
วันเกิดพี่สาว
นี่เกิดก่อนแล้วไง สุธยา
เป็นไง
มีท่าอีกไหมโอ้โห
มีมาตุ๊กแตนมาตุ๊กแตน
เฮ้ยได้เหรอ
มาตุ๊กแตน
ตุ๊กแตนนะ
เป็นไงอะเป็นไง
เออ
ท่าเยอะจริงๆ
กูว่าปีนี้หัวหน้ากูบ้าเยอะว่ะ หายปีหน้าจะเป็นไง
นี่คนตลกนะเตรียมตัวตกงานนะ
ทำหมัดตั๊กแตนอย่างเขาได้เปล่า
ทำไม่ได้แหมน่าอิจฉาจริงๆเลย ได้รางวัลขนาดนี้เปรียบเสมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย
โอ้
ไม่มีรางวัลข้างเคียงเหรอแม่
เข้าใจพูดมาด้วย
เข้าใจหานะ ขอบใจมากที่ช่วยเรานี่เดี๋ยวกลับไปสุโขทัยนะแต่งงานแต่งให้สมเกียรติเลย
เขาไม่ได้มากเลยพี่ค่ะผมได้ชมพูด ดูใจ ได้แต่งงานแล้ว
สมใจเพื่อนแน่แต่ตอนนี้ทั้งสามคนล่วงหน้ากลับไปก่อนเดี๋ยวตามไปทีหลัง
พระเจ้า
ได้เลยพี่ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ฉันสามคนขอลากลับไปก่อนนะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญจากกระหม่อมชั้นน้ำปลาตาหน่อไม้
ไป
ขายหลายอย่างจังมึงเนี่ยเอาไปเดินทางกลับเมืองไป
กลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอ
มึงจะถือตีอะไรเนี่ย
ปีพาดก็เป็นไปด้วย
นี่
ปัจจัยเขาใส่ซององค์เท่าไหร่เนี่ย
นะ ก็เมื่อกี้นี่เขายืนแจงกันเรียบร้อยแล้วมึงไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังไม่ได้ เขาให้มา1,500นะ
อืม
แบ่งองค์ละ 500 ผม500ท่านสนธยา500คนขับเครื่องบินอีก500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไป
องค์ 500
โอ้ได้คนเดียวเลย
เต็มเต็มอ่ะ
หลวงพี่
ลงตัวเป๊ะ
กูเสียสละ พระมันต้องสละได้ทุกอย่างถูกไหม
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
แล้วใครเป็นคนอาราธนา
เฮ้ยเดี๋ยวหลวงพี่ องค์เท่าไหร่กันแน่
มึงเอาหูมาไหมเนี่ย ก็บอกไปแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่วะฮะ ก็เขาให้มา1,500แล้วก็มาแบ่งกัน ผม500 สนธยา500คนขับเครื่องบินอีก500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไป
เข้าใจเลย
จะไปยากอะไรตรงไหนวะ
เข้าใจ ได้คนเดียว
คิดตามมันคิดตามไม่มันทำหน้าอึนอย่างเดียว
ไม่ต้องทอนด้วยนะ
เต็มเต็ม
ไอ้
คนเดียวเลย
ลงตัวเป๊ะ
กูได้เลยวะ เดี๋ยวหลวงพี่ องค์เท่าไหร่กันแน่นะ
อาราธนาโยม แหม มึงนี่ก็พี่นั่งก่อน
เท่าไหร่
แม่ก็ขอให้มา1,500ไงพี่ ก็แบ่งกันโอนละ500ผม500สนธยา500และท่านอีก500
และคนขับเครื่องบินมึงล่ะ
ติดมันไว้ก่อน
เฮ้ย ขับเครื่องบินน่ะเดี๋ยว
เอาทำมาเกะกะมากนี่ก็เอาใส่ย่ามกูไว้ก่อนก็ได้เอา
เอาไว้ห่มหนาว ไม่มีจีวร แต่เหม็นไปนะ
เหม็นดิ หายพระนอนเยี่ยวห่มจีวรแล้วนะ น้อง
อารมณ์อาราธนาศีลเลย
ผมปรารถนาเลยนะ
จ้ะ
เอาเลยนะครับ
โยมเอากระโถนไหม
ถุยใส่ขวดก่อนก็ได้ท่านพี่
เหมือนจริงเลย
กลืนเรียบร้อยแล้ว
ทำกินเองซะด้วย
เริ่มเลยนะฮะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่สิทธิ์สาฉลอง
ใช่
นะโม โยม งานแต่งหรือบวชนาคเนี่ย
ทำขวัญ
มาทำขวัญยังไงเนี่ย
ไปรับงานเผื่อไว้ด้วย
หายกินหายยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยม
อย่าเบงอย่าตะเบงเสียงมากโยม
ทำไมอ่ะ
แต่อีลิซซี่จะออกแล้วมึงอะ
เดี๋ยวจะระบมอีก
หายแล้ว
เออ
ปิดแล้ว
แหมดูมึงภูมิใจมากเลยนะแหมหายแล้ว
เหมือนพูดเป็นทางใน
เดี๋ยว
มาอยู่มายุงสูงเท่ามายาง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ มายุงมายุงสูงเท่ามาเยงพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกลา
โยม มึงต่อยกูไหม
นะ
ฮะ
หลวงพี่
ผิดร่องอะไรอย่างนี้เหรอ
ถ่ายรูปไป
โยมเตรียมรับศีลไปเลย
เล่นลิเกอยู่
เออนะ เอา
เออ หลวงพี่เจ้าค่ะ
แล้วนี้นะ
เออ พร้อมไหม
จู
ลิ้นน่ากลัวเหลือเกิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันเหยิน
นะโม
จำไม่ได้
มึงมันอย่างนี้วะ มึงมาสวดให้เขาฟรีๆหรือไงเนี่ยฮะ ว่าทำอะไรก็ได้เนี่ยฮะมึงมาเอาเงินเขาเนี่ย ไม่ได้ มันไม่ใช่
สวดต่อเลยสวด
มึงจะมาทำอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ถูกแล้ว
ว้าย ตายแล้วหลวงพี่
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ฟังไหม
อะไร
อะไรเจ้าค่ะ
ตาลปัตรรู้แล้วตาลปัตรเจ้าคณะประเทศ
ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วประเทศเป็นแบบนี้
เฮ้ย นะ ถ่ายอะไรเล่า
เฮ้ย ตื่นก่อน
เดี๋ยวเสร็จงานยืมไปห้องน้ำแป๊บนะ
ทำไม
ไปปัดยุงมันเยอะ
หน้าหนาวบ้านมึงยุงกัดเหรอ ยุงก็กลัวหนาวปีกมันแข็ง
ความรู้
โยมเตรียมรับศีลไปเลย
เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อ๋อ กระโถนกระโถน
ใส่ขวดก่อนไหมเจ้าค่ะ
กลืนเหมือนนี่เขาเนี่ย
ไม่เป็น
ป้าหน้าป้าหนูห้ามไม่ให้ขาปูข้ากิงกา ถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
ลืมรำลืมรำลืมรำ
อาทินาห้ามไม่ให้รักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับอย่าพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าทุงดำจำนำได้
ลืมรำลืมรำลืมรำ
กาเมสุมิชา ลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบองเถิงดอก
ลืมรำลืมรำลืมร
มุสาไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่อง ถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมพรำพึมพรำพรำพึม
สุราแปลว่าเราไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้ราพัง
พึมพรำพึมพรำพรำพึม
ทุกขติงยันติจะแย้มเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์ตติยัมปิกัสมาสีลังวิโสทะเยมอล
เสียงเครื่องดนตรีไทยครับเซรัสเพลง นิมนต์พระชุดนี้แล้วแถมการรำอีกหนึ่งชุดครับ
วันนี้มีโชว์ด้วยเนี่ย
โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย แต่ก่อนที่เคยเป็นกล้วยไม้ควาย ใส่กระเช้าละเนาะ ใครได้ชมก็ชื่นใจ เด็ดที่ทิ้งที่แตกกิ่งแตกใบ เออ สมใจรัก เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจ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 
สวัสดี
หน้าหนาวนอนเป่าเขาฟอนแล้วก็ท้องนาดอนอินลังคาโดเด
หลวงพี่นายกจีวร
อยู่กับน้องกลางนาไฟเด็ดยอดมาละกินกัน
เด่นเหมือนคน
หลายขวด
เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามลำคองอาตุ้มเจอต้มเนก็ลงมุมนาละได้มาครึ่งจำต้มใส่ใบมะขามกินกันหวยเกน้ำพริกมะกอก
เยอะ
ดอกสะเดาขาวรัวลาเจ้าใส่น้ำปลาพอเป็นสะโทนาวาละทำกันละสอง
ยาวด้วยวันนี้
ไปในหุ่มก็ไฟไฟโมเมไปตักมาเลนะกินคนละกะบอกมาทางเพียละกะน้องเมาสวนเมาเซ เลตุมเปลาลาเลตุมเป เลเลตุมเปลาลาไอ้นี่เอวดี ตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป ใจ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 
อ่า ได้ที่
เอวเสียแล้ว ขอเสียงตบมือ ให้กับผมด้วยครับ
วันนี้ฉีก
อุตส่าห์ร้องซะยาว
เออ หลวงพี่
ขอบคุณมาก